สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็ จะพามาชมนะรถกระบะตัวเตี้ยสี่ประตูนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo นะครับ ปี สองพันสิบสาม ตัวเครื่อง สองจุดห้า นะฮะ ตัวเครื่อง สองจุดห้า ตัว E นะครับ ตัว E นะฮะ เป็นปี สิบสาม นะ ก็จะได้เป็น สี่ ประตู เป็นรถบ้านแท้เลยนะ นะครับ เป็นโฉมแชมป์เลยนะครับ อันนี้ราคาขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจ เจ้าตัวกระบะวีโก้คันนี้ก็ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มาเพชรยนต์นะครับ อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับ ก็ไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนหรือว่า Multi Reflector นะครับเดี๋ยวไฟตรงนี้เดี๋ยวเราขัดให้นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีเทา มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ นี่เลยนะครับ ยางก็จะเป็นยาง Bridgestone นะครับนะฮะ ก็เป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะครับ รถบ้านเดิมๆเลย ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะนะครับ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็น นะครับ โลโก้เออตัวไฟนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบมีดูมีมิตินะครับ นะฮะแล้วก็โลโก้อยู่ครบนะครับโลโก้อยู่ครบกันชนนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ส่วนของช่วงล่างนะครับ ก็เดิมๆไม่มีประวัติจมน้ำมานะครับนะไม่มีประวัติจมน้ำมาแล้วเป็นไฟเบรกดวงที่สาม นะครับ มีในส่วนของ นะครับตัวรอยเม็ดอาร์ตอะไรเดิมๆเลยนะครับนะครับอันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวได้เลยนะครับฟรีดาวได้เลยนะนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นสีเบจ เบาะก็ด้านหลังก็ดูสวยมากเลยนะนะครับ เบาะไม่มีช้ำเลยนะครับ ไม่มีช้ำเลยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้ด้านหลังนะครับนะ นี่เลยนะครับ จะเป็นเกียร์แมนนวลนะฮะห้าสปีด พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสี่ก้านนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นนะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะ นะฮะ ก็รองรับในส่วนของ เอ็ม พี สาม ซี ดี นะครับ อ่าเป็นกระจก ไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับพับปรับไฟฟ้านะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าคันนี้ ไมล์เท่าไหร่นะคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะครับ นี่นะฮะนี่เลยสวยๆเลยยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ อ่านะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับก็จะเป็นตัวห้องเครื่องดีเซล ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ เป็นตัวเครื่อง สอง เค ดี นะครับ นี่เลยนะนะครับเครื่องยนต์ นิ่งน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับแล้วก็ แก้มเดิมคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมเลยนะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับม้าเพชรยนต์นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับที่บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากการก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ